วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ผมมาอัปเดตสต็อกปลาใน TikTok นะ ก็เดี๋ยวไลฟ์สดอัปเดตสต็อก ส่วนลูกค้าท่านไหนที่เอ่ออยากตามไปดู เอ่อหรือสอบถามราคาปลานะ ก็ทักไปถามใน ไอ บี บ้านฟ้าได้นะ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายอัปเดตก่อนพอดีในบ้านฟ้ามันมีปัญหาเลยต้องย้ายมา TikTok ชั่วคราวนะ อ่า เดี๋ยว จะเริ่มจากด้านนอกนะ ก่อนจะไปเริ่มจากด้านนอก อันนี้เป็นช่องทางติดต่อของทางร้านนะ ตามนี้ได้เลย เบอร์โทร เบอร์โทรเพจร้าน อ่า ร้านอยู่ตรง เอ สองแปด นะ สวนจตุจักรปลาสวยงามนะครับ ซอยสอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูตู้แรก อันนี้น้องเขาให้อาหารอยู่นะ เป็นอาหารแบบแปะตู้ ตู้นี้จะเป็นบูธทองนะ ตัวละสิบบาท อ่า แล้วก็มีแรมไอนะครับ ตัวละยี่สิบบาท นี่ราคานะ อ่า แล้วก็ตู้นี้เป็น ตู้นี้มันจะดุหน่อยนะ เป็นพวกกระดี่พาราไดซ์ อืม อ่า แล้วก็ตู้นี้เป็น ซิลหางกรรไกรนะ เป็นซิลพบตามได้แม่น้ำลำคลองทั่วไปเลย แต่ว่าอันนี้เอามาเลี้ยงในตู้ปลาสวยงามได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นเซเป้นะ เซเป้เตต้า ตัวนี้จะดุหน่อยนะ ไม่แนะนำให้เลี้ยงกับปลาเล็กหรือกุ้งแคระนะ ปลาบู่ blue neon เอ่อ ตอนนี้มีแต่ blue cobalt นะครับ ตัวละสองร้อย ตอนนี้พวกไอ้บูนีออนแท้หรือ blue neon มันจะหายากนะ อืม ตอนนี้ไม่มีของเลย ส่วนตู้นี้เป็นซิวหางแดง ตัวละสิบบาท แล้วก็มีน้ำผึ้งนะ เป็นปลาทำความสะอาดกระจกนะครับ อ่า ตัวนี้จะไม่แนะนำให้เลี้ยงในกับพวกปลาทอง ปลาเทวดา ปลา ปลาทองนะ เพราะว่ามันดูดเมือก อันนี้ลงบ่อเลี้ยงกับปลาใหญ่อื่นๆได้ แต่กับปลาเล็กมากก็ไม่แนะนำนะ อืม เนี่ยเป็นปลากินเศษอาหารแล้วก็ดูดตะไคร่นะ เนี่ยปากเป็นปากจูเนี่ย ตัวละสิบบาท แล้วก็มีหอยกินหอย ช่วงนี้ปักเป้าแคมมันขาดตลาดนะครับ ก็จะมีหอยกินหอยอ่ะที่พอใช้แทนได้ อ่า เอาไว้กินหอยรำคาญในตู้ได้เลย ถัดมาจะเป็นพวกหอยกินเศษอาหารนะ ก็เป็นพวกหอยแอปเปิลนะ หลายๆสี ก็จะมีสีแดง สีม่วง แล้วก็แรมฮอนนะ อ่า ส่วนปลาในตู้นี้ก็จะมีพวกดินสอแดง เป็นแบบเกรดธรรมดานะ เบคฟอร์ด จะไม่ใช่ตัว Coral Red นะ แล้วก็จะมีพิซเซล่าสั้น อ่า ดินสอแดงก็สี่สิบบาทนะ พิซเซล่าสั้นร้อยยี่ อ่า อันนี้จะเป็นเล็บมือนางจุด ตอนนี้มีลูกค้ามารีวิวให้ก็รู้สึกว่าเล็บมือนางจุดมันจะกินตะไคร่ดีกว่าเล็บมือนางธรรมดานะ อ่า หันมาใช้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าตัวธรรมดาแบบที่ใช้กันจะเป็นตัวนี้นะ ลายขีดขีด ไซส์ตอนนี้ประมาณเซนหนึ่งแต่ขายเท่ากันนะสิบบาท ส่วนตัวนี้เป็นจุด อ่า เดี๋ยวผมจะถ่ายในตู้ไม้น้ำของที่ร้านให้ดูนะว่ามันกินค่อนข้างเก่งทีเดียว แล้วก็เท่าที่สังเกตคืออย่าลงเยอะนะในตู้หนึ่งมันชอบกัดกันเอง แต่ว่าไม่ค่อยกัดปลาอื่น อืม อยู่กับปลาเล็กได้ อ่า ส่วนในหอยในตู้ก็จะเป็นพวกหอยปีศาจกับหอยหอยหนามนะ ตัวละยี่สิบบาท อืม แล้วก็ตู้ถัดมา อันนี้จะเป็นซิลข้าวสารมาดากะนะครับ อ่า อันนี้ผมไม่ได้ทำราคาตกนะ ที่เห็นราคามาดากะยี่สิบบาท อันนี้มันเป็นเกรดแบบเกรดธรรมดาครับ เกรดทั่วๆไปแบบเกษตรกรเขาเพาะเลี้ยงขึ้นมานะ ตอนนี้มันก็จะมีสีส้ม สีขาว สีเทา สีดำนะ บางตัวก็มีกระเงินเงินอยู่ข้างลำตัวนะ อ่า ขายเท่ากันหมดเลยยี่สิบบาท อาหารที่น้องกินอยู่จะเป็นอาหารแปะตู้นะ อ่า ก็หาซื้อได้นะในสวนจตุจักรเหมือนกัน ของที่ร้านจะไม่ได้ขายนะ อ่า เอาไว้ใช้เหมือนกัน แล้วก็จะมีน้องแพะเขียวก็จะเป็นปลาแพะที่เก็บเศษอาหาร เนี่ยตัวเขียวๆเนี่ย อ่า โอเค แล้วก็มีกุ้ง กุ้งตัวละบาทนะ อันนี้ก็ขายดีของที่ร้าน ทำไมถึงขายแค่บาทเดียว ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเป็นตัวผู้ลูกค้าเวลาดูอะครับ สีอะมันจะค่อนข้างออกไปทางโทนใส แล้วก็ตัวมันจะเล็กกว่าตัวตัวเมียนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเมียในในร้านนะ ก็คือมานั่งคัดเองได้เลย ตักเองได้เลย ช่วงนี้ก็มีหลายสีหน่อย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อไปเน้นลงจำนวนนะครับ ไว้กินตะไคร่ในตู้ บางทีก็เอาไปเป็นอาหารปลาอะไรประมาณนี้ครับ อืม อันนี้เป็นกุ้งนะ อ่า ก็กินตะไคร่ อ่า สำหรับลูกค้าที่มาไม่ทัน อันนี้ไปตามได้นะ ใน เอ่อ บ้านฟ้านะ เนี่ยตามนี้เลย แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ไลน์นะ สอบถามตรงไหนเพิ่มเติมพวกราคาค่าจัดส่งอะไรพวกนี้ ผมส่งไปรษณีย์ได้นะ ส่ง อี เอ็ม เอส ได้ อ่า ก็ราคาเริ่มต้นมันก็ประมาณ แปดสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ เสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าวันธรรมดามันจะแพงหน่อย เพราะว่า อ่า ไปรษณีย์เขาจะลดแค่วันเสาร์อาทิตย์นะ อ่า ใช่ครับ ร้านอโลฮาครับ อันนี้ย้ายมา TikTok ครับ มีปัญหาที่บ้านฟ้านิดหน่อย เลยต้องย้ายมานี่ ก็จะกลับไปทางนั้นอ่ะ ก็ราวๆอีกสักสามเดือนนะครับ อ่า มัน มันมีปัญหาขัดข้องนิดหน่อย อืม เลยย้ายมาบ้านนี้ อ่า เดี๋ยวนะ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะ เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกของ TikTok นะ อ่า มาดูตู้นี้ซิลหนู อันนี้ไม่ใช่บิจิเต้นะ บิจิเต้ยังไม่เข้านะ บิจิเต้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะครับ น่าจะเดือนหน้าถึงจะเข้า นี่ซิลหนูนะ อ่า สองตัวนี้ราคาเท่ากัน อ่า ซิลหนูซิลเพชรน้อย อ่า ตัวละสิบบาท สิบสองตัวร้อยนะ คะได้ ก็จะเป็นปลาซิลไซส์เล็กนะ ซิลหนูลายมันจะเป็นขีดๆอะครับ อืม ส่วนเพชรน้อยลายเป็นจุดๆ สีแดง สีแดงคล้ายๆกันเลย แต่เพชรน้อยจะแดงกว่า เอ่อ อาหารที่น้องกำลังกินก็คือไส้เดือนน้ำนะ ก็คือผมอ่ะ เอ่อ จะให้ไส้เดือนน้ำกินสำหรับพวกกลุ่มปลาที่แบบเขามาผอมแล้วแบบจำนวนมีเยอะๆอะครับ อืม ปลามันจะได้แบบมีอาหารกินทุกตัวไม่ผอมจนเกินไป แล้วก็ตักแต่ตัวอ้วนขายให้ลูกค้าเนี่ยพุงป่องเลย อ่า บางทีแบบตัวผอมๆ ถ้าเราให้อาหารเม็ดมันมากินไม่ทันอ่ะ ก็จะมีปัญหาภายหลังได้ ลัมมิโนสแพท เดี๋ยวมันจะย้ายมาอยู่ตู้นี้แหละ น่า ผมน่าจะเอามาวันเสาร์นะ ผม ผม ผมจะเข้าร้านอีกทีวันเสาร์ ก็จะตัวละสี่สิบบาทนะ ปลามันเป็นปลาอยู่ที่บ้านอ่ะ พักไว้ค่อนข้างนานแล้ว มันเหลืออยู่นิดหน่อย สี่สิบนะ แล้วก็ลัมมิโนสธรรมดาจะยี่สิบห้า เดี๋ยวจะเอามาวันเสาร์ มีไม่เยอะ ไอ้ลัมแพทอะ รอๆยี่สิบตัว ส่วนตู้นี้เป็นซิลขวานเล็ก อ่า ซิลขวานเล็ก ก็ อ่า จะมีขนาดลำตัวจริงๆอ่ะ มันควรจะตัวเล็กกว่าขวานใหญ่นะ นิดนึง แต่รอบนี้มันมาไซส์ใหญ่ ขวานเล็กอะครับ ลายที่เหมือนขวานของเขาอะครับ จะค่อนข้างเล็กกว่า อ่า บางทีมันปนไอตัวนี้มาด้วยซิลควาย ถ้าเห็นในรูปนะ มันเป็นปลาป่านะพวกนี้ อ่า เดี๋ยวดูในตู้ไม้น้ำนะ สีมันจะส้มชัดกว่า ส่วนขวานใหญ่ครับ ลายที่เหมือนขวานนะ มันจะใหญ่กว่า อ่า แล้วมันมีขั้นกว่านะ มีขวานใหญ่ ไอ้สองอันบนนั้นเป็นขวานใหญ่ไทยนะ อันนี้เป็นขวานใหญ่อินโด ขวานใหญ่อินโดมันจะตัวมันจะออกลักษณะกว้างกว่าซิลขวานใหญ่ไทย แล้วก็ เอ่อ สีมันจะสดกว่า มันจะดูปราดเปรียวกว่านิดนึง ขวานใหญ่อินโดนะ อ่า แล้วก็ตู้นี้จะเป็นเอมเบอร์ เป็นตระกูลเตต้านะครับ เป็นปลาเล็กชนิดหนึ่ง เลี้ยงกับกุ้งแคระได้ตัวนี้ไม่ ไม่ดุ สีออกส้มๆนะ ส่วนในตู้ก็จะมีกุ้งยามาโตะ ตอนนี้มีสองไซส์นะ มียามาโตะไซส์เล็กแบบนี้ ไซส์เล็กก็จะหกสิบบาท ถ้าไซส์ใหญ่แปดสิบ ไซส์ใหญ่ใหญ่แค่ไหนประมาณเกือบสองนิ้วเลยนะ เนี่ยตัวใหญ่ อ่า ส่วนตู้นี้มันจะคล้ายๆยามาโตะแต่ไม่ใช่นะ จะเป็นกุ้งกล้วยหอม อ่า ที่เห็นเขามือโบกพัดอยู่อันนั้นคือเขาดักจับเศษอาหารเข้าปากนะ พวกนี้จะไม่มีกล้ามดังนั้นอ่ะ มันจะไม่จับปลาตัวเล็กหรือกุ้งตัวเล็กกินนะ อ่า บางที เอ่อ เขาจะเรียกกันกุ้งปอมๆนะ เพราะว่ามันมีมือเหมือนไอ้ปอมของเชียร์ลีดเดอร์อ่ะ อ่า เนี่ยมันก็จะโบกไปโบกมาอย่างเงี้ย น่ารักดี แต่พวกนี้จะชอบน้ำสะอาดกับออกซิเจนสูงหน่อยนะ ถึงจะเลี้ยงได้ อืม อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นของที่ร้านจะลงแต่นกยูงเอลเลอร์นะ เพราะว่าเลี้ยงง่ายแล้วค่อนข้างทน พวกนี้ก็จะตัวละยี่สิบบาท แต่เอลเลอร์เขาจะไม่ค่อยแบ่งตัวเมียมาให้นะ ส่วนใหญ่ในตู้นี้ก็จะมีแต่ตัวผู้ อ่า โอเค แล้วก็ตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นปลาสอดดำกินตะไคร่ อ่า จริงๆจะเป็นสอดสีอื่นก็ได้นะ แต่ว่าที่เขาใช้สีดำเพราะว่ามันไม่บัง layout ปลาอื่นเฉยๆ อ่า ก็ถ้าเป็นสอดที่ไม่ค่อยกินตะไคร่อ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสอดสีแดงนะ อ่า แล้วพวกกลุ่มสอดหางดาบพวกนั้นจะกินเนื้อไม่ค่อยกินตะไคร่ ถ้ากินตะไคร่จะเป็นพวกกลุ่มสอดบอลลูน สอด sailfin อะไรพวกนี้ครับ อืม กินได้ แล้วก็ในตู้ก็จะมีพวก เอ่อ แอล หนึ่งสี่สี่ นะ ก็มีแบบ อ่า หางสั้นจะเป็นเผือก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็หางยาวก็มันยาวไม่มากอ่ะ เป็นสีดำผมก็เลยขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากัน ส่วนตัวแดงๆ อันนี้จะเป็น เอ่อ หมอแคะ bardi tiger ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะละ ไอหมอแคะ ตัวนี้มันจะกินแมลงน้ำเป็นหลัก ก็ไว้กินพวกพานาเลีย พวกไอตัวหยีๆในตู้ลูกค้าทั้งหลายแหล่ครับ พวก detritus worm อะไรพวกนี้ด้วย อืม โอเค อ่ะ ถัดมา เป็นออโต้ ออโต้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ฮิต อ่า ลงในตู้ไม้น้ำ เขาจะกินพวกตะไคร่สีน้ำตาล อ่า ตอนนี้ที่ร้านก็คือที่ให้อยู่จะเป็นเตต้าบิดนะ อ่า แล้วก็ในตู้จะมีคูลี่ที่เหมือนปลาปลาไหลอะ แต่ตู้นี้ออโต้ผมยัง quarantine อยู่นะ อาจจะขายได้วันจันทร์ เดี๋ยวดูอีกที ปลามันเพิ่งมาครับ ร้านผมจะพักปลาไว้ก่อนนะ ก่อนขายก็ อันนี้ก็จะยังไม่ขายนะ อ่า ก็รอดูก่อน วันแรกที่ลงมีตายตัวหนึ่งแต่ผ่านมาสองวันก็ไม่มีเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพักให้ครบสักห้าวันเจ็ดวันก่อน อ่า ไอ้คูลี่ก็จะขายตัวละ อ่า สามสิบบาท อ่า ออโต้จะหกสิบนะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็ quarantine เหมือนกัน จะมี gold tetra นะ ตัวสีทองทองหกสิบบาทกับ ruby tetra ตัวสีแดงสี่สิบบาท อืม อ่ะ มาดูกุ้งบ้าง กุ้ง กุ้งจะมีสามสีนะ ที่ร้านจะมีเชอรี่นะ สีแดงๆแบบนี้ อืม อันนี้เห็นตัวเล็กๆไหมเขาออกลูกแล้วนะในตู้ คือถ้าลูกค้าเลี้ยงปลาใหญ่อะลูกกุ้งจะไม่เห็นเลย ก็คือแนะนำให้ลงเป็นพวกปลาเล็กนะ ถึงจะเห็นกุ้งตัวเล็กเนี่ย กุ้งตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย นี่เห็นไหมตัวเล็กๆเนี่ยที่เกาะอยู่ตรงกองฟองน้ำเนี่ยตัวละสิบบาทนะ คะได้หมดเลย คะกับสีส้มได้ อ่า จากเทียบจากข้างนอกเห็นไหมครับ ตัวเขาจะใหญ่กว่า ตัวอ้วนกว่า ส่วนตัวนี้จะเป็นซูชิแดง อ่า สิบบาทนี่คะกันได้หมดนะ แล้วก็หอยกินตะไคร่ก็จะมีเป็นหอยม้าลายแบบนี้ลายๆ แล้วก็มีหอยหัวหอมแบบนี้ อ่า หกสิบบาทเท่ากัน จะมีลายจุกกับลายขีด แล้วก็ตัวสีดำๆจะเป็นหอยหมวกนะ ยี่สิบบาท พวกนี้ก็คือกินตะไคร่ข้างตู้ เป็นพวกสีเขียวครับ อ่า แล้วก็จะมีหอยกะทิ อันนี้จะเป็นหอยไทย ราคาก็จะถูกกว่านี้ตัวละสิบบาท อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นหอยเขานะ ที่ขายดีก็คือฮิตขายกัน แล้วก็เอามาใช้กันในตู้ไม้น้ำ ก็คือเขาจะมีเขาอยู่ด้านหลังแบบนี้ อ่า กินตะไคร่สีเขียวข้างตู้ อ่า เลี้ยงตู้เล็กตู้ใหญ่ได้หมดเลย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยให้ดูในตู้ไม้น้ำนะ อ่า แล้วก็ตู้นี้จะเป็นพวกหอยบลัดฮอน ไอ้ ไอ้ตัวนี้จะลงตู้ไม้น้ำไม่ได้นะ กินต้นไม้ อ่า แล้วก็มีพวกลูกหอยสุราเวสีครับ ตัวสีส้มๆนี้ตัวละสี่สิบบาท ไอ้บัตรฮอนจะสิบบาท ข้างบน อ่า ข้างบนจะเป็น cherry barb ตอนนี้จะเหลือ cherry barb เผือกกับ cherry barb ธรรมดานะ อ่า ตัวผู้ที่สีแดงๆอ่ะมันจะหมด อ่า ตอนนี้เหลือแต่ตัวเมีย ตัวผู้มันจะแดงแบบนี้เลย นี่ให้ดู นี่ตัวที่โฟกัสอยู่ครับ มันมากินอาหารนะ นี่ในตัวสีแดงๆสองตัวเนี่ยครับ อันเนี้ย cherry barb ตัวผู้นะ อ่า เดี๋ยวเลี้ยงไปสักพักก็จะเป็นแบบนี้ แต่ต้องเป็นตัวผู้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็น rainbow shiner อ่า ตัวละร้อยยี่สิบบาท อ่า ต้องเลี้ยงไปสักพักอ่ะ ถ้าตัวผู้อ่ะเกล็ดมันจะเงินเงินนะครับ เหมือนประกายเพชร อ่า ราคามันก็จะขยับขึ้นด้วย ส่วนในตู้ก็จะเป็นพวกสอดแพลตินัมธรรมดานะ อ่า ร้อยยี่สิบบาท ไอ้ตัวละยี่สิบบาท ตึ๊บ ตู้มันอยู่สูง ต้องปีนบันได ตึ๊บ อ่า ตู้นี้จะเป็น เอ่อ Black Phantom แล้วก็มี Flame Tetra Flame Tetra จะเป็นตัวนี้ อ่า ตัวละสี่สิบบาทเท่ากันหมดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น cherry barb ไซส์ใหญ่ ไซส์จัมโบ้นะ ตัวละแปดสิบ อ่า แต่ถ้าลูกค้ารอได้ก็สักราวๆวันจันทร์ก็จะขายแล้วนะ ตัวละสี่สิบบาท ไอ cherry barb ตัวเล็ก ส่วนตระกูล Emperor ตอนนี้เหลือแต่ ไอ Emperor เผือก แบบนี้ หกสิบบาทนะ อ่า เราดูตู้นั้นบ้าง ตู้ข้างบนจะเป็นพวกกลุ่ม เอ่อ นีออนนะ อ่า สำหรับใครที่มาใหม่นะ นีออนอะ นีออนเส้นสีฟ้าเห็นไหมครับ มันจะยาวไม่ถึงหางนะ และเส้นสีแดงจะยาวแค่ครึ่งนึง อ่า ไว้แยกนีออนคาร์ดินันอะไรพวกนี้นะ นีออนจะตัวละยี่สิบบาท เนี่ยเป็นปลาฝูง อ่า แล้วมันจะมี green neon ด้วย ก็คือถ้าเรามองไกลๆครับ เส้นสีแดงมันจะไม่ชัด แล้วก็เส้นสีฟ้ามันจะยาวถึงหางเลย อ่า เดี๋ยวผมถ่ายในตู้ไม้น้ำให้ดูแล้วจะเข้าใจง่ายขึ้นนะ อ่า คาร์ดินันยี่สิบห้าใช่ครับ ถ้านีออนยี่สิบ green neon อันนี้มันเพิ่งมานะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เวลาผมพักปลานะ ถ้ามันมีตายอยู่อย่างเงี้ย ขายไม่ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวผมขุนให้มันอ้วนอีกทีก็น่าจะขายได้ราวๆวันจันทร์ อันนี้คือ green neon นะ แต่นีออนขายได้ปกติ อ่า แล้วก็จะมีนีออนเผือก อ่า นีออนเผือกก็คือตัวที่มันออกสีใสๆอะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเผือก แล้วก็เส้นสีแดงยาวครึ่งนึงเหมือนกัน นีออนเผือกจะสามสิบ แล้วมันจะมีคาร์ดินันเผือกด้วยนะ ก็คือสี่สิบบาท ส่วนตู้นี้จะเป็น เอ่อ กระดี่นางฟ้า short body นะ มีประโยชน์คือลูกค้าจะมองเห็นว่าปลามันรวมอยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันมีปลาใหญ่คอยไล่ฝูงนะ แล้วก็พวกนี้ก็ไม่ได้ดุขนาดนั้น แล้วก็กินฝ้าผิวน้ำเป็นอาหารได้ด้วย อ่า ไว้ไล่ปลาเล็กให้มันรวมฝูง อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูกลุ่มคาร์ดินัน อ่า คาร์ดินันของที่ร้านจะมีสองแบบ ก็คือตัวนี้จะเป็นธรรมดา เห็นไหมครับ เส้นสีแดงจะยาวเต็มท้องเลย แต่เส้นสีฟ้า มันจะยาวไม่ถึงโคนหางเหมือน green neon นะ อืม แล้วก็อันนี้เป็นคาร์ดินันป่า อ่า มองจากกล้องก็เห็นเลยนะ อ่า โทนสีแดงมันจะไม่เท่ากัน ป่ามันจะรวมฝูงดีกว่าเห็นไหมครับ มันไปในทางที่เดียวกัน อันนี้ผมให้อาหารอยู่นะ ตู้มันเลยดูขุ่นๆ เห็นไหม มันไปในทางที่เดียวกัน แล้วก็มันรวมฝูงดีกว่า ข้อดีของคาร์ดินันป่าก็คือมันโตช้ากว่าเวลาเลี้ยงอะครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบปลาที่มันโตใหญ่ไวก็แนะนำเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะขายดีกว่าไอ้คาร์ดินันธรรมดานะ อันนี้จะสามสิบ ถ้าคาร์ดินันธรรมดาจะยี่สิบห้า มันจะแตกแตกฝูงหน่อยเห็นไหมครับ ไม่ค่อยรวมฝูงเท่าไหร่ ถ้าป่ามันจะรวมฝูงดีกว่า อ่า นี่ แต่ยังไม่ขายนะ <laughs> อันนี้อาจจะวันจันทร์อะเต็มที่ถ้าเร็วสุดนะ อ่า อันนี้ก็คือมันเพิ่งมาเมื่อวันพุธนี้เอง ผมก็พักปลาอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อ่า เลี้ยงค่อนข้างยาก เป็นกาแล็กซี่นะ ซิลกาแล็กซี่ อื เดี๋ยวนะ โฟกัสได้ไหม อืม โฟกัสได้นิดหน่อยนะ น้ำค่อนข้างขุ่น ซิลกาแล็กซี่มันจะชอบน้ำเย็น แล้วก็มันจะไม่เหมาะกับตู้ลูกค้าที่แบบเลี้ยงปลาเยอะนะ เพราะตัวนี้มันจะกินอาหารไม่ค่อยทันชาวบ้านชาวช่องอะ่ะ แล้วมันจะผอมตาย ตัวนี้จะได้ฉายาว่าแซลมอนน้อยนะ แซลมอนในตู้ไม้น้ำเนี่ย มันจะเหมือนแซลมอนเลย ปลาแซลมอนอะปลาส้ม อืม ก็แนะนำนะ ถ้าเลี้ยงตัวนี้ก็ควรจะเลี้ยงกับปลาที่มันกินอาหารช้าเหมือนกัน อ่า ซิลกาแล็กซี่จะหกสิบนะ อืม แอล หนึ่งสี่สี่ เนาะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวดูเป็นตู้ๆไปก่อน ส่วนตู้นี้จะมีผีเสื้อเวียดนาม อ่า มันจะมีอยู่สองลายนะ ตอนนี้มีลายแบบนี้ ไอ้ลายเหมือนเสือนะ กับลายธรรมดาตัวสีดำอะครับ พวกเนี้ยในตู้หนึ่งอะควรจะลงตัวเดียวหรือ อ๋อ แอล หนึ่งสี่สี่ Short Body ไม่มีเลยครับ ตัวเนี้ยไม่แนะนำให้ลงเป็นคู่นะ ในตู้มันชอบตีกันเอง ควรจะลงแค่ตัวเดียวหรือสามตัวไปเลยไอ้ผีเสื้อ อืม ส่วนปลาในตู้ก็จะเป็น เอ่อ เลมอน เลมอนธรรมดานะ ตัวตาแดงครีบท้องเหลือง อ่า แล้วทีนี้ก็จะเข้าโซนปลาแพะแล้ว ก่อนไปปลาแพะนี้ยังมีนีออนอีกชนิดหนึ่งนะ นีออนดำ อืม นะครับ มันจะสีดำแทนที่สีฟ้า แต่พวกนี้จะดุกว่านีออนนิดนึงนะ มันกินกุ้งด้วย ถ้านีออนปกติจะไม่กิน อ่า แล้วก็จะมีปลากริม เนี่ย ที่ช้อนตามทุ่งตามนาเนี่ย ปลากริม กิมสี แล้วก็มีคอโรซี่ กิมสีจะยี่สิบ ตัวนี้เป็นปลาคอนะ ไซส์เล็กนี่ สี่สิบบาท ตัวส้มๆนี่ ส่วนปลาแพะ อ่า จะมีแพะครีบอกสีส้มนี่จะเรียกสเตอร์ไบ แล้วก็มีครีบหลังสีดำจะอยู่ด้านหลังนะ มันเหลือน้อยแล้ว ก็แปดสิบบาทเท่ากันนะ อืม อ่า อันนี้ แอล หนึ่งสี่สี่ ก็จะมีแต่เผือกหางสั้นนะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเยอะ ส่วน short body มันนานๆถึงจะมีทีครับ มันไม่ได้มีบ่อย อ่า ปลาบู่ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวจะถึงแล้ว แล้วก็ตู้นี้จะเป็นแพะปิกมี่ อ่า เป็นแพะแคระนะ อ่า ฮาโบซัสยังไม่เข้านะ จะมีแต่ปิกมี่ ปิกมี่ก็จะเป็นปลาแพะตัวเล็กรวมฝูง สามสามสาม ไม่มีเลยครับ อืม ตอนนี้ลงแต่หนึ่งสี่สี่ อ่า เดี๋ยวนะ ถึงไหนละ อ่า แล้วก็มี Scarlet Badis นะ ก็ซิลกระดงแดงที่มาใหม่สีออกหรือยัง อ่า เดี๋ยวพาไปดูนะ อันนี้ Scarlet Badis หรือ Red Badis นะ ก็กินแมลงน้ำ ไม่กินอาหารเม็ดนะ อ่า โอเค นี้หกสิบนะ อ่า พาไปดูไหนก่อนดีล่ะ ดูปลาบูก่อนละกัน ปลาบูล็อตใหม่ ผมจำลูกค้าได้อยู่นะ หาตัวเมียใช่ไหม มันไม่มีนะ ล็อตใหม่มามันก็มีแต่ตัวผู้นะ ยังไม่มีตัวเมียเลย อ่า ตอนนี้ปลาบูที่มีก็มีบูเรนโบว์แบบเนี้ย ออนาตัส ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเดียวเลยที่เห็นมันกินอาหารเม็ด อ่า รองลงมาก็เป็นบูลิปติก เนี่ยมะ ทาปากแดงเหมือนลิปสติกอ่ะ เขาเลยเรียกบู red lip หรือบูลิปลิปสติก อ่า แล้วแต่เรียก ส่วนตัวนี้เป็นบูโคบอลต์ จะคล้ายๆบูนีออนนะ แต่บูนีออนมันจะสีชัดกว่านี้ แล้วมันจะออกโทนดำ อืม พวกนี้สองร้อยบาทหมดเลยนะ อ่า แล้วก็มีบูท้องสีฟ้า มันจะมีท้องที่สีฟ้าตามชื่อตัวเนี้ย อ่า สองร้อยบาท แล้วก็มีบูรูตีนะ อันนี้มันยังไม่อ้วนเท่าไหร่ อ่า ยังตัวเล็กอยู่ เชิญครับ อ่า พวกนี้ก็เวลาเลี้ยงแนะนำให้แบบตู้นี้มันชอบ พวกนี้มันชอบน้ำแรงนะ อ่า ผมจะมีตัวทำน้ำแรงไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีออกซิเจน แล้วก็ควรลดระดับน้ำด้วย อ่า ไม่งั้นมันปีนออกหมด เนี่ย อาหารที่ผมให้ก็จะเป็นพวกไส้เดือนน้ำ อืม แล้วก็ตะไคร่ข้างตู้ให้มันกิน อ่า ส่วนตู้นี้ไม่มีอะไรเป็นสต็อกปลาเป็นคาร์ดินัลนะ ไซส์ใหญ่
เอาสิบตัว
อ่า แล้วก็ลูกค้าที่ถามว่าซิลกระโดงแดงที่มาใหม่ เนี่ยครับ ตอนเนี้ยผมยังไม่ชัวร์ว่ามันเป็นซิลกระโดงแดงจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคนจับอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะจำสลับกับอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าผมดูเองแล้วมันเหมือนไอ้กาซิลิสที่ผมเคยมีอ่ะ อืม สีมันยังไม่ออก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอยู่ตู้ที่ไม่มีหินด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวรอผมพัก เขาเรียกอะไรอ่ะ พักปลาให้มันครบโดสแล้วเดี๋ยวผมจะลองใส่ตู้ไม้น้ำดูว่าสีมันจะออกโทนยังไง มันเหมือนแบบมันมีหลายตัวมากเลยทั้งตัวซิล slender rasbora gracilis rasbora แถบทองก็มีเหมือนมันปนๆกันมั่วไปหมดเลย มันเป็นปลาจับด้วย อืม อันนี้คือให้เขาไปจับมาให้นะ <laughs> เลยยังไม่รู้ว่าเออมันกระโดงแดงจริงหรือเปล่า แต่จากที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ แต่แต่ถามว่าสวยไหม สวยอยู่ใช้ได้ อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันพักอีกสัก มันมาวันไหนนะ วันพุธ พฤหัสพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์อ่ะ อืม เดี๋ยวรอดูสีมันก่อน อ่า แล้วก็ถัดมาจะเป็นพวกปลาแพะแพนด้า ก็จะเป็นตัวนี้ หน้ามันก็จะเหมือนแพนด้านะ อืม อันนี้ก็ตัวละสี่สิบบาท อ่า สามตัวร้อย แล้วก็ก้างพะล่วงที่หลายคนหาก็เข้าแล้วนะ ไอตัวปลาใสๆเนี่ย นี่ปลาผีบางทีเขาก็เรียกปลาผีนะ อืม นี่ก็สี่สิบบาท แล้วก็มีเข็มปลาเข็มแพลตินัมอ่ะ แต่ก่อนเขาจะใช้ตัวเนี้ย อ่า ไอผิวน้ำเนี่ยกัดกันแทนปลากัด อ่า มันค่อนข้างดุนะ ไม่แนะนำให้เลี้ยงกับปลาเล็กนะ มันกินปลาเล็กได้ด้วยตัวเนี้ย อืม โอเค ก็ให้ดูครบแล้วนะ แล้วก็มีซิลเขียว มันโฟกัสยาก ซิลเขียวมันจะเหลือไม่เยอะนะ เพราะว่าตัวเนี้ยผมว่ามันพักค่อนข้างยาก สั่งมาร้อยตัวรอดนี้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารอดแล้วก็แข็งแรงแล้วไม่ค่อยมีปัญหา ก็จะเป็นตัวเขียวๆนะ
เอา ออโต้สิบตัวครับ
อ่า แล้วก็มี
ออโต้มันตอนนี้ยังเพิ่งมาเลยพี่น่าจะ
แพะเปปเปอร์ใหญ่
เอาเหรอ
ได้ขายนะสัก
อันนี้ก็ตัวละสองร้อย
ยัง
ยังยังไม่ได้ขายใช่ไหม
เป็นตัวจัมโบ้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเมอรินี่แบบเนี้ย อ่า สองร้อย อันนี้จะเป็นแพะนอกนะ ราคามันก็จะสูงหน่อย แล้วก็มีพวกอโดฟอย แบบนี้ อืม ตัวส้มๆเหมือนแพนด้า แต่ว่าหัวมันจะส้มด้วย
ตัวสีแดงๆเลย
อ่า แล้วก็
เป็น cherry barb พี่ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น
มันเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้จะแปดสิบจะได้คู่ละร้อยห้าสิบ
อะไรแล้วนะเปปเปอร์เผือก
แล้วก็จะมีไซส์เล็กไซส์เหลืองตัวเหลือง
อ่า มันจะเป็นตัวแบบเนี้ย แต่เป็นเผือก
แต่ถ้าพี่จะรอตัวผู้อะน่าจะขายได้
มันต่างกับเผือกแพะเผือกทั่วไปตรงที่เกล็ดมันอาจจะเงาวิบวับกว่า
หน้า
มาตัวไซส์ใหญ่
นี่ อันนี้จะตัวละร้อยยี่สิบส่วนตัวธรรมดาจะแปดสิบ
ใช่นี่จะไซส์ใหญ่
แล้วก็มีแพะเขียวหางยาวด้วย ก็คือเป็นแพะเขียวปกติแหละ แต่ว่าคัด คัดตัวหางยาวออกมา
เลี้ยงกุ้งไหม
อันนี้ก็จะขายแพงกว่าแพะเขียวอยู่สิบบาทนะ
ตอนนี้ยังไม่มีน่าจะเดือน
อันนี้ตัวละยี่สิบ
แบบนี้ใช่ไหมพี่คือเขากินกุ้งได้
ใช่
อืม ส่วนตู้พักตู้สุดท้ายก็จะเป็นพวก
ตัวไหนสวยดี
ซิลตาเขียวนะ
เอา
นี่ มันจะเหมือนแลมอายแต่เป็นซิลไทยอ่ะกระโดงหลังมันจะสีด
สี่คู่แล้วกัน ถึงไหม
น่าจะถึงนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ำกระโดงหลังสีดำนะ
เดี๋ยวหนูตัดให้เดี๋ยวคัดให้พี่
อ่า เวลามองไกลๆตามันจะออกเขียวๆเห็นไหมครับ เราก็จะมีแพะแพนด้าอีกชุดหนึ่งกับแพะเผือกผสมอยู่ด้วย อ่านี่มีปลาตาย เนี่ยปลาพักมันจะมีปัญหานี่ก็เลยต้องพักไว้ก่อนยังไม่ได้ขายนะพวกนี้ อ่า แล้วก็มี cherry barb ชุดใหม่ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนไปดูตู้ไม้น้ำ อ่า เดี๋ยวดูตู้นี้ก่อน ก็วาบิตอนนี้มัน ผมสั่งล็อตใหม่ไปนะ ยังไม่เข้า ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ไอเพอร์เรนซีผสมกับหญ้าจังคัดนะ อันนี้ก็กอละสองร้อย ก็จะเหลือไฮโกใบมนอยู่นิดหน่อยกับ ไออเมซอนอยู่ต้นนึง อ่า แล้วก็หญ้าซาจิ อ่า เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นคาร์ดินันนะ เนี่ย แดงเต็มท้องเนี่ย อืม ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นนีออน อ่า แดงครึ่งนึง ถ้า green neon จะเป็น เดี๋ยวดูอีกตู้หนึ่งจะชัดป่ะ ชัดกว่า เดี๋ยวผมรอน้องเขาตักเสร็จก่อน ก็ดูไปก่อน วันนี้ก็ใหม่มากนะ สำหรับผม ผมก็ยังไม่ค่อยเป็นนะใน TikTok ก็น่าจะขายกันแหละ อื ร้านก็มีให้อัปเดตประมาณนี้ ไอตัวที่ลูกค้าหาหลายตัวก็ยังไม่เข้านะพวก บิจิเต้ คาร์ดินันเผือก อะไรอีกนะ
มีหกตัว
ฮาโบซัสปักเป้า
อ่ะตัวก็ได้ครับ
อืม ขาดหลายตัวเหมือนกัน อ่า
อันนี้คือ flame tetra ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในนี้จะมี Flame Tetra กับ Black
มีกระดี่มุกเลย
มันจะตัวใหญ่ไหมครับ
Phantom ไซส์ประมาณหรือว่าไซส์พอๆกับพวก Phantom เลยค่ะ
อ่า
แต่อาจจะโตช้านิดนึง
โอเค เดี๋ยวไปดูตู้นี้เป็นตู้สุดท้ายแล้วเราจะปิดไลฟ์กันแล้ว อ่า ซิลข้าวสาร ซิลข้าวสารตอนนี้มีแต่มาดากะครับ ซิลข้าวสารมาดากะ ซิลข้าวสารญี่ปุ่น อ่า ตู้นี้ก็จะเป็นพวกปลาที่แบบสีมันฮีทหมดแล้ว ก็มีตั้งแต่สอดแดง มีถ้าตัวแดงๆก็มีที่จะมี ไอ้ต้นนี้นะ แอมโมเนียแดง แอมโมเนียแดงก็จะสี่สิบบาทนะ มีรัดวิเจีย มินิซูเปอร์เลสสิบบาท ขนนกแดงได้นิดหน่อยสิบบาท แล้วก็มีพวกบาคูป้าอย่างเงี้ยครับสามสิบ อ่า ใบเลื่อยอะไรพวกนี้ที่พอขายได้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูมาดากะนะ จะอยู่นอกร้าน เพราะว่ากะจะให้ลูกค้าได้เลือกสีเองตักเองเลย ก็จะเป็นตู้นี้ อ่า ตู้นี้ ผมไม่ได้ขายตัดราคาใครนะ หรือว่าทำราคาตกนะ มันราคาอย่างนี้อยู่แล้วก่อนที่จะมีตัวแพงๆมาขายนะ มันเป็นปลา ปลาเกษตรกรบ้านเรานี่แหละเพาะได้ อืม มัน มันไม่จำเป็นขนาดเคฟิตมันยังมีหลายราคาเลยนะ อ่าเนี่ย ผมขายอยู่ยี่สิบบาท หกตัวร้อยนะ คือถ้าดูดีๆอ่ะ สีมันไม่ได้เข้มกับเท่าพวกมีราคานะ อืม ก็มีสีส้ม สีขาว สีเทา สีดำอะไรพวกเนี้ย ลักษณะมันก็คือเป็นปลาท็อปวิว เหมือนปลาหางนกยูงทั่วไปครับ ถ้าลูกค้าแบบพวกซิลข้าวสารธรรมดา ซิลข้าวสารไทย ซิลข้าวสารชายครุยอะไรพวกนั้นอ่ะ ผมไม่ค่อยมีนะ ตอนนี้ก็คือมีตัวนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งท้ายด้วยอันนี้นะ ติดต่อบ้านฟ้าได้นะ ถ้าถามเรื่องราคาปลาหรือราคาส่งอะไรเงี้ย ไลน์ก็ทักได้ เบอร์โทรทักได้ ห้อง เอ สองแปด นะ ตามมาได้เลย โอเค วันนี้ก็
เอา
ลองอัปเดตประมาณนี้ก่อน ลูกค้าเริ่มเข้าร้านแล้ว โอเค ขอบคุณครับ สำหรับ แล้วมันปิดไลฟ์ยังไงนี่ เออ นั่นดิ เดี๋ยวนะ อ๋อ เจอแล้ว